สวัสดีครับวันนี้ตาต้าพาเที่ยวมา ทานชาบูนะครับ เจ เจ ชาบูวันนี้ มาวันธรรมดาคนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ไม่พลุกพล่านรักษาระยะห่างนะครับ ก็คือ นั่งห่างกัน เดี๋ยวจะไปดูด้วยนะครับว่ามีอาหารอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลย กับข้าวสำเร็จรูปก็มีนะครับเป็นพวกข้าวผัดนะครับข้าวผัดแล้วก็มีพวก หมี่หยกเป็นพวกยำพวกนี้นะครับ จะมี ก็จะมีเป็นอาหารญี่ปุ่นนะฮะ หยิบทานได้เลยนะครับ พิซซ่าพิซซ่าก็มี พิซซ่านี่เขาจะเอามาเรื่อยๆนะครับสั่งมาเรื่อยๆทำแล้วก็ส่งมาเรื่อยๆนะครับ พิซซ่าเดี๋ยวต้องพิซซ่าสักหน่อยชอบกินพิซซ่า มาทานพิซซ่ากันครับ มาทีไรกินพิซซ่าทุกทีเลย พิซซ่าอร่อย วันนี้เป็นอาหาร ซีฟู้ดล้วนๆนะครับ มีกุ้งมีปลาหมึกมีหลายอย่างมีลูกชิ้นด้วย มาทานด้วยกันนะครับ วันนี้มาทานชาบูกับคนรู้ใจนะครับ กำลังตัก คนรู้ใจ ของกินเยอะแยะเลยนะครับ มีให้เลือกทานเยอะ มีทุกอย่างนะครับที่อยากจะทานนะครับมีทุกอย่าง กุ้งปลาหมึก กุ้งปลาหมึกก็มีครับ อิ่มมากเลยครับท่านผู้ชม วันนี้มาทานชาบูกับคนรู้ใจ คลิปนี้ก็คงจะจบแค่นี้นะครับ ถ้าท่านชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ